ยุมก.สถานีวิทยุเพื่อการเกษตรและบริการสาธารณะในระบบ AM 1107 กิโลเฮิรตซ์เป็นแม่ข่ายในการส่งสัญญาณผ่านดาวเทียมไปยังสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ AM 612 กิโลเฮิรตซ์สถานีวิทยุมก.ขอนแก่น AM 1314 กิโลเฮิรตซ์และสถานีวิทยุมก.สงขลา AM 1269 กิโลเฮิรตซ์รับฟังพร้อมเพรียงกันทั้ง 4 ภูมิภาค
นี่นี่เธอ รู้ยัง ตอนนี้สถานีวิทยุมก.ฟังย้อนหลังได้แล้วนะ
ฮะ อะไรนะ
ฉันบอกว่าสถานีวิทยุมก.ฟังย้อนหลังได้แล้ว
สามารถติดตามรับชมทั้งภาพและเสียงที่เว็บไซต์ radio.ku.ac.th ทั้งข่าวเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ภาษา วัฒนธรรม ทางสถานีวิทยุมก.ให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต
รวมพลังหยุดเชื้อเพื่อเราทุกคนด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุมก.
คุณผู้ฟังกำลังให้เกียรติติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หรือมก.เชียงใหม่ส่งกระจายเสียงด้วยระบบ AM Stereo Multiplex ความถี่ 612 กิโลเฮิรตซ์และทางแพลตฟอร์มต่างๆทั้งเว็บไซต์ YouTube Facebook Live และแอปพลิเคชัน LINE สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หรือมก.เชียงใหม่สถานีเพื่อการเกษตรภาษาวัฒนธรรมและบริการสาธารณะน้อมนำเอาศาสตร์ของแผ่นดินสู่การปฏิบัติและพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืนช่วงเวลาต่อจากนี้ไปขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการข่าวจากมก.เชียงใหม่ ดำเนินรายการโดยภานุเมธตันรักษาครับ
สถานีวิทยุมก.วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการข่าวจากมก.เชียงใหม่แลงวันนี้ครับอยู่กับผมพนุเมธตันรักษาทุกช่องทางของการสื่อสารของสถานีมก.นะครับไม่ว่าจะเป็นทางคลื่นทางแพลตฟอร์ม YouTube Facebook นะครับหรือว่าเว็บไซต์นะครับฟังกันสดๆได้หรือฟังย้อนหลังกันได้ตัวนะครับ สถานีเพื่อ การเกษตรภาษาวัฒนธรรมและบริการสาธารณะครับน้อมนำศาสตร์แห่งแผ่นดินศาสตร์แห่งพระราชาไปสู่การปฏิบัติอย่างยั่งยืนเป็นภูมิคุ้มกันของชีวิตไปพร้อมๆกันนะครับเรื่องราวข่าวสารต่างๆนะครับ รับฟังรับรู้ ติดตามอย่างมีสติครับที่นี่ที่เดียวครับที่สื่อสารกับคุณผู้ฟังด้วยข้อมูลข่าวสารที่เป็นจริงนะครับ และก็เป็นกลางภายใต้แนวทางการนำเสนอข่าวสารที่ถูกต้องให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้และรู้ทันนะครับ ข่าวสารต่างๆเกิดขึ้นก็ต้องว่ากันไปตามนั้นนะครับวันนี้มีเรื่องเกี่ยวกับ การเตือนสุขภาพอนามัยช่วงนี้ อากาศร้อนตัวเองนะครับแล้วก็หมอกควันกันนักนะครับ มีตึงบ้านเฮามีตึงบ้านเปิ้นเนาะแล้วก็มันลอยไปลอยมาอู้ยากนะครับ บ้านเฮาไม่ใช่ว่านักคนเดียวเนาะหลายที่ที่หลายที่ก็มีปัญหานักนะครับในภาคเหนือของเฮาเนี่ยพี่น้องต่างเชียงรายนักเลยเฮากันนะครับค่า PM 2.5 เนี่ยทะลุทะลวงแตะพันก็มีนะครับ โอ้โหสุดๆเลยนะปีนี้นักหนาสากันพอสมควร อันนี้ไปฟังกันครับแนวคิดเรื่องของเห็ดถอบ เผาแล้วมันได้เห็ดถอบแต่ก่อนนะครับ ทางมหาวิทยาลัยแม่โจ้ครับมีองค์ความรู้มายืนยันว่าเผาบ่ได้แน่นอนนะครับมีเพาะได้ องค์ความรู้เรื่องเห็ดเนี่ยนะครับอันนี้ไปฟังครับเรื่องราวดีๆนี่ต้องฟังแล้วเอาไปขยายผลด้วยครับ
ในนามของมหาลัยแม่โจ้นะครับเราก็มีภารกิจอีกอันหนึ่งที่เรามีความรู้อยู่นะครับในเรื่องของการที่จะลดหมอกควันนะครับ แล้วก็สร้างรายได้ให้กับประชาชนหรือว่าชุมชนนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของ ชุมชนที่ติดอยู่ติดกับแนวขอบของป่านะครับซึ่งเรา เชื่อกันว่าเมื่อก่อนนี้การเรื่องของการเพาะเห็ดป่านะครับไม่ใช่เฉพาะเห็ดเผาะอย่างเดียวเนี่ยมันเพาะไม่ได้แต่ณปัจจุบันนี้มันได้แต่ต้องอาศัยอยู่การคือต้องปลูกต้นไม้ ซึ่งต้นไม้อย่างที่เรา รู้กันอยู่ว่าต้นไม้นั้น ทำให้ออกซิเจนเรานะหายใจได้ทุกวันนะครับ ขอสไลด์ถัดไปครับ ในโครงการตรงนี้นะครับที่เราเขียนว่าโครงการ เห็ดป่าพื้นถิ่นเนี่ยก็คือหมายถึงว่าเห็ดออกแต่ละที่เราก็เอาใส่ตรงนั้นแหละฮะมันคุ้นเคยกับพื้นที่นะเห็ดเพาะออกจากอมก๋อยก็เอาใส่ที่อมก๋อย นะครับถ้ามันไม่เหลือบากแรงจริงเราจะไม่เอาที่อื่นเข้าไปใส่ให้ นะครับอันที่สองเราถัดมาพอ ในเรื่องของเห็ดป่าเราก็สร้างป่าแน่นอนฮะ เรามีการส่งเสริมในเรื่องของการที่ให้ชาวบ้านให้ความรู้ชาวบ้าน แล้ว ทาง ไอ้ป่าไม้นะซึ่งมีศูนย์เพาะชำกล้าไม้อยู่นะครับซึ่งได้รับเกียรติไปบรรยายหลายๆครั้งต้องนำเชื้อเห็ดป่านั้นนะครับ หรือเชื้อไมคอร์ไรซานะครับปลูกลงในต้นไม้ก่อนหยอดในก้าไม้ก่อนแล้วถึงจะ มอบให้กับเกษตรกรไปปลูกนะฮะหวังว่า ในเชื้อไมคอร์ไรซาหรือว่าเห็ดป่าเนี่ย เชื้อเห็ดป่าเนี่ยครับ จะขยายอยู่ในรากซึ่ง ตัวนี้นะครับมันจะเกาะที่รากของ ไม้อยู่นะครับแต่ณปัจจุบันมันไม่ใช่แต่ไม้ป่าอย่างเดียวนะครับ นะถ้าเมืองนอกเนี่ยเขาจะเป็นส่วนมากจะเป็นไม้สนแต่บ้านเรานี้เป็นไม้ที่กินได้กันเยอะแยะเลย นะครับแม้กระทั่งว่าในพื้นที่ของตัวเองเนี่ย นะครับถ้าเราเปลี่ยนมาเป็นป่า คำว่าป่าตรงนี้บางครั้งเกษตรกรยังเข้าใจผิดว่าเอ้ยต้องไปปลูกไอ้ต้นพะยอมต้นยางนาอะไรต่างๆไม่ใช่ครับ ปลูกต้นไม้ผลก็ได้ครับเช่นมะม่วงเนี่ย ตรงใต้ถ้าเราเอาเชื้อเห็ดตับเต่าใส่ไปนะครับ จะเกาะที่รากของ ตับเต่านะครับตับเต่า ที่รากของมะม่วงนะครับ นะ แล้วรายได้นะครับเชียงใหม่นี่มีตัวอย่างอยู่แล้วนะครับว่ารายได้ปี100,000เป็นแสนกว่าบาทแค่ฤดูเดียวนะครับ เก็บเห็ดตับเต่าขายนะครับ กิโลละ250ถึง300 บาทนะครับอันนี้ยกตัวอย่างคือในป่าของตัวเองแต่ถ้ามันเป็นป่าของป่าที่เราไม่ได้เป็นเจ้าของ ที่กรมป่าไม้รับผิดชอบอยู่หรือป่าชุมชน นะเราก็จะส่งเสริมในการที่เอาปลูก เอาต้นไม้ที่ใส่เชื้อเห็ดนะครับ ไปปลูกเสริมฮะต้นไม้ที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยมันแก่ กว่าที่จะเชื้อนี่จะติดได้นะครับแล้วออกดอกให้เรากินได้เนี่ย ตั้ง5 ปี แต่ถ้าเราใช้ต้นกล้าไปปลูกแซมจะใช้เวลาประมาณ3 ปีซึ่งต้นมันอ่อนแล้วรากมันจะไปได้เร็วนะครับนะอันนี้เป็นภาพยืนยันที่ตัวที่ผมก้มอยู่นะครับเป็นลานจอดรถที่ในมหาลัยแม่โจ้ อยู่ที่ต้นพยอมฮะแต่ต้นนี้ กลุ่มนี้เราไม่ได้เอาเชื้อไปใส่ เชื้อของเห็ดไปใส่นะครับเราเจอเห็ดเผาะธรรมชาติ คาดว่าน่าจะเป็นดินที่เอามาจากแถวบ้านโป่ง โดยอาจารย์ท่าน ที่มีหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องของการเพาะต้นไม้แล้วก็ปลูกในมหาลัยแม่โจ้นะครับณปัจจุบันนี้ผมไม่น่าเชื่อว่าผมจะต้องไปเก็บ ลูกไม้ต่างๆเนี่ยมาเพาะ นะครับซึ่งท่านอาจารย์หลายๆท่าน ได้เห็นมองกันไก่นะครับในเรื่องของเอาไม้ป่ามาปลูกไว้ในแม่โจ้นะครับตอนนี้ผมก็ไปเก็บลูกไม้ต่างๆอันนี้เป็นลูกแรกนะที่ผมเจอในแม่โจ้ตอนที่ตั้งศูนย์วิจัยและพัฒนานวัตกรรมเห็ดป่าแม่โจ้ นะครับแล้วเราขยายเชื้อได้นะครับโดยอาศัย น้ำหมักหัวเชื้อจากดอกเกดนะครับที่ไม่ล้างน้ำ นะครับ เช่นในเรื่องของดอกเห็ดเป็นเห็ดใบนะครับเราไม่ล้างน้ำเด็ดขาดเพราะสปอร์อยู่ใต้คีบ นะฮะต้องเอาเก็บมาจาก ในป่าหรือว่าในต่างๆนั้นนะครับแล้วเอามาทำเลย ส่วนเห็ดเผาะเราสามารถที่จะเอาผึ่งลมแห้งไว้ได้เป็นปีนะครับเราจะใช้ ตัวที่เป็นเขม่าสีดำนั่นคือสปอร์ทั้งนั้นเลย นะครับทับไปเลยครับทับไปเลย <coughs> อันนี้เป็นตัวอย่างที่เชียงราย มีวัดนะครับพุทธมณฑล700 ปีที่เชียงรายนะครับ เจ้าอาวาสนะฮะปลูกต้นยางนาไป เสร็จแล้วมีท่านผู้รู้นะฮะครูเจี๊ยบ นะอันนี้ก็สามารถที่ติดตามใน YouTube ได้นะครูเจี๊ยบพาลุย นะวันนี้อยู่ที่ลพบุรีนะครับในเรื่องของการไปแสดงบูธในเรื่องของเห็ดป่านะครับเนี่ยท่านนั้นได้ไปแนะนำให้เจ้าอาวาสนะเอาเชื้อเห็ดไปใส่ ข้างล่างนะคือเห็ดเผาะที่ออกจากต้นยางนา ซึ่ง มันมีผลอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีตัวอย่างให้เห็นอยู่แล้วเชียงใหม่เชียงราย นะครับอันนี้ก็ เรียนเกษตรกรอยาก ได้รายได้จาก ป่านะครับซึ่งเราคิดว่าน่าจะเป็นโครงการที่ว่าสร้างรายได้นะในป่าของตัวเองหรือในป่าธรรมชาติเนี่ยนะครับแต่ต้องพึ่งพาอาศัยกันครับเราจะต้องเอาไปใส่ด้วย นะครับแล้วขยายเชื้อให้มันได้เยอะขึ้นนะณปัจจุบันตัวที่ทำลายที่สุดก็คือไฟนะฮะอันนี้ก็คือสองต้นนี้นะครับเราจะมองดูต้นอีกฝั่งหนึ่งนั่นคือไม่มีเชื้อเห็ดป่าหรือว่าไมโครเลซ่านะครับติดเข้าไป ต้นไม้ก็จะไม่ค่อยโตเท่าไหร่แล้วก็ แค่แก่น นะซึ่งเราจะเห็นในป่าปัจจุบันนะครับซึ่งมันจะไม่มีเชื้อตัวนี้แต่ถ้ามีเชื้อเข้าไประบบรากของพืชจะขยายกว้างขึ้นสามารถมีแข็งแรงไปดูดน้ำดูดอาหารได้อะไรต่างๆนะฮะแล้วเสร็จแล้วต้นไม้ตระกูลที่มีปีกนะฮะตระกูลที่มีปีกนะครับ ที่เมื่อกี้มีท่านหนึ่งบอกว่า เวลาเป็นเด็กเอาไปโยนเล่นนะครับเนี่ยครับเนี่ยนะครับถ้าตระกูลมีปีกนั่นคือเห็ดในตระกูลไมโครเลซ่าติดแล้วก็ให้ผลผลิต เป็นดอกเห็ดนะครับณปัจจุบันนี้ แพงมากเลยนะครับเห็ดเผาะกิโลไม่ต่ำกว่า500นะ600นะครับมีคนรับซื้อนะครับที่ผมแนะนำไปนะครับปี1 ล้าน 2 ล้านบาทเลยแล้วขายนอกฤดูมีการแปรรูปนะครับแล้วก็จะมีผลตามมาอีกเยอะแยะเลยนะครับในเรื่องของต่างๆถัดไปเลยครับอันนี้ข้อดีของเห็ดป่า เรียนท่านสื่อมวลชนครับข้อมูลนี้อยู่ที่ส่วนกลางนะครับถ้าท่านอยากได้ไปก็ ไปเอาได้นะครับตรงนี้นะครับอันนี้พอที่จะคิดได้ว่าข้อดีมีอะไรบ้างนะครับสร้างป่าฟื้นป่านะมีพืชพันธุ์หลากหลาย นะโดยเฉพาะในเรื่องของพืชพันธุ์เนี่ยนะครับ ไฟนี่แหละเป็นตัวร้ายนะครับในเรื่องของการที่เราจะสังเกตดูว่าลูกไม้ต่างๆที่พร้อมที่จะงอกนะครับพร้อมที่จะตกลงมาพื้นดินแล้วงอกเนี่ย ปรากฏว่ามันไปวางอยู่ใบไม้อะไรต่างๆแล้วถ้าเราเผาปุ๊บเนี่ยครับความชื้นมันอะไรต่างๆบางครั้งยังไม่มีความชื้นมันก็จะงอกขึ้นมา แต่ว่ามันสัมผัสดินเมื่อไหร่ มันก็จะงอกขึ้นมาเป็นต้นแต่ปรากฏว่าไฟไปเผาหมดเลย ตายทั้งเป็นนะครับตายทั้งเป็นเลยนะต้นไม้ทั้งหมดนะครับ ได้อากาศที่ดีนะครับสลายฝุ่นควันแน่นอนนะครับอีกต่อสุขภาพนะฮะสร้างรายได้ตัวนี้แหละฮะเป็นตัวที่เราจะดึงดูดในเรื่องของชุมชนหรือว่าคนที่หาของป่าเนี่ยครับให้เขารักษาป่าในเรื่องของการที่ มีรายได้ เก็บอะไรบ้างครับโอ้เยอะแยะเลยนะครับเห็ดป่านะครับในเรื่องของผักหวานป่า ผักต่างๆน้ำผึ้งไข่ผึ้งนะครับใบไม้เอามาทำปุ๋ยหมักเอามาห่อของนะถ้าเป็นใบสดอะไรต่างๆใบตองตึงอะไรพวกนี้ นะครับใบไม้ทำเป็นปุ๋ยหมักธรรมชาติ ตัวนี้แหละฮะที่จะไปช่วยให้ต้นไม้มันแข็งแรงขึ้นมานะแล้วก็จะผลิตใบอะไรต่างๆแล้วผลิตออกซิเจนให้เราอะไรต่างๆนั่นแหละครับ และอื่นอีกมากมายเลยที่เรานึกได้เนี่ยอยู่ในป่านะครับ ข้อเสียเยอะมาก ความดีเนี่ย คิดได้น้อยครับแต่ข้อเสียนี่ทำได้เยอะมากครับต้นไม้ตายทั้งเป็นเลยนะครับ ถ้าทางเกษตรถ้าเรียนเกษตรนี่จะรู้เลยทันทีว่ามันมีท่อน้ำท่ออาหาร ถ้าไฟเผานะครับเผาหนักๆเลยตายทั้งเป็นแต่ถ้า เผาลวกๆอยู่นะครับท่อน้ำท่ออาหารถูกทำลายมันจะไม่กลับมาเหมือนเดิมต้นไม้ นะครับจุลินทรีย์และสิ่งมีชีวิตในแผ่นดินนะตายหมดนะครับปลวกสำคัญที่สุดปลวกนี้จะเป็นตัวที่นำพา เชื้อเห็ดโคนปลวกนะครับเข้าไปในรังแล้วเสร็จแล้วพอถึงฤดูฝนนะครับเชื้อเห็ดโคนนั้นจะงอกถ้าได้ความชื้นนะฮะ เพราะปลวกนำพาไปไว้ในรังของมันเอง นะครับแล้วพอปลวกถึงเวลาฤดูผสมพันธุ์ก็คือเป็นปีกขึ้นมาแล้วผสมพันธุ์กัน จะทิ้งรังปลวกความชื้นถึงรังปลวกปุ๊บสปอร์ของเห็ดงอกขึ้นมาเป็นดอกให้เรารับประทานถ้าปลวกตาย เห็ดพวกนี้จะไม่มีเลยเห็ดโคนปลวกนะครับแมลงต่างๆผึ้งต่อแตนอะไรพวกนี้นะครับเนี่ยดินความสมบูรณ์แน่นอนครับเพราะปุ๋ยหมักมันไม่มีแล้วนะครับปุ๋ยหมักจากธรรมชาติซึ่งพวกปลวกพวกจุลินทรีย์พวกอะไรต่างๆไป ย่อยสลายให้กับต้นไม้นะครับแล้วก็ความชื้นในดินหายไปเลย เหลือแต่หน้าดินอย่างเดียวนะครับแล้วก็น้ำมาอะไรมาต่างๆก็หลากไปหมดเลยนะครับ ขาดอาหารจาก ป่าแน่นอนฮะเห็ดป่าเห็ดอะไรต่างๆไปหมดเลยฮะแล้วตัวสุดท้ายเนี่ยกำลังมาดังเลยครับชันโรง เมื่อกี้ทางสันกำแพงนะครับเป็นแปลงใหญ่เลยนะตอนนี้เลี้ยงกันน้ำเครื่องขวดละ 2,000 นะเพราะว่าพวกนี้นะครับถ้าถูกทำลายระบบนิเวศไปหมดเลยนะครับตั้งแต่ต้นไม้ตั้งแต่สิ่งมีชีวิตนะครับแล้วก็มาถึงคนเรานะครับที่มีอาชีพหาของป่าอะไรพวกนี้เรียบร้อยหมดเลย พยายามจะ ไปเร็วที่สุดนะครับแล้วก็เลือกสไลด์นะครับขาดแมลงช่วยผสมเกสรต้นไม้ดอกไม้นะตัวนี้เลยฮะ แล้วถามว่าต้นไม้จะเอาลูกที่ไหนมาขยายพันธุ์ต่อถ้าผึ้ง พวกชันโรงพวกอะไร แมลงต่างๆที่ไปช่วยผสมเกสรในป่า ตายหมดนะครับ ขาดรายได้ฮะของชุมชนที่มีอาชีพหาของป่า นี่ฮะบุคคลนี้ต้องเอามาอบรมนะครับแล้วก็ชี้แจงให้ฟังว่า คุณอยู่กับป่าตรงเนี้ยคุณได้อะไรประโยชน์จากป่าแล้วป่าจะได้อะไรจากคุณ นะครับให้เขาเป็นคนที่เฝ้าฮะ แล้วรักษาป่าตรงนี้ได้เลย แต่ทุกวันนี้ ได้รับเชิญไปจากหน่วยงานต่างๆก็เอาไป อบรมเจ้าหน้าที่ฮะ ไม่ได้เอาไปอบรมชาวบ้านนะครับผมอยากให้ทางจังหวัดนะครับ ในเรื่องของการสำรวจค้นหาของป่า นะ คน ที่เก็บของป่าอะไรพวกนี้นะครับสองก็คือ เคยมานั่งนี้เนี่ย 2-3 รอบแล้วครับในเรื่องของการที่ผู้ว่าสั่งในเรื่องของหน่วยงานต่างๆไปหาข้อมูลคนที่เผาป่ากับคนที่ หาของป่า นะครับเพื่อที่จะไม่ใช่เอาไปจับนะครับเพื่อที่จะเอาสองอาชีพเนี้ยมาคุยกันนะครับแล้วเราจะลดป่าลงไปนะโดยที่เอาที่ไหนก็ได้เป็นเจ้าภาพก็ได้แม่โจ้ก็ได้อะไรต่างๆนะครับนะซึ่งเราพยายามผลักดันนะครับแล้วเนี่ยครับปลูกต้นไม้เนี่ย บอกให้เขาได้อะไรบ้างถ้าคุณไปเผาหมดนะครับผมไปเจอที่ไหนเขาบอกว่าชาวบ้านว่าเกษตรกรบอกอ้าวถ้าปลูกต้นไม้ได้อะไรบ้างนะครับตัวนี้เลยฮะ นะได้เห็ดได้อะไรทุกอย่างเลยครับแล้วก็สามารถที่จะเอาผึ้งเอา ชันโลงอะไรต่างๆไปไว้ในสวนก็ได้ แต่มีข้อแม้ว่า ต้องไม่ใช้สารเคมี ไม่ใช้ยาฆ่าแมลงในพื้นที่ของตัวเองแล้วทุกอย่างจะกลับมาเหมือนเดิมถ้าไม่มีสามารถที่จะเอามาเติมได้ก็คืออย่าง มดแดงอย่างเงี้ยครับเราสามารถไปเอารังที่อื่นเข้ามา ยกตัวอย่างที่ ล่าสุดเนี่ยครับที่ผมไปที่แม่หอพระครับมี น้องท่านหนึ่งนะฮะปลูกมะม่วงไว้3 ไร่ เสร็จแล้วตอนนี้ ก็ผมไปแนะนำให้ไปเอามดแดงมาใส่ ตอนนี้เริ่มทำรังนะครับเดี๋ยวมีรูปภาพนะครับถัดไปเลยครับ <coughs> เนี่ยครับตอนนี้มดแดงทำรังแล้วเพราะไม่ได้ใช้ยาเลยแล้วข้างล่างฮะเปิดเผยรายได้มาปีที่ผ่านมา เก็บเห็ดตับเต่าใต้ต้นมะม่วงนี้นะครับน้ำดอกไม้สีทองนี้นะตอนนี้ราคาไม่ดีเลย ได้100,000 กว่าบาทครับ นะครับถ้าไม่เชื่อนะครับมีผมมีข้อมูลแล้วมาเอาข้อมูลของผมแล้วก็ไปทำข่าวได้เลยนะครับท่านสื่อมวลชนนะครับนะฮะถัดไปเลยครับ นะฮะถัดไปเลยอันนี้คืออีกอย่างหนึ่ง ผมไปเจอที่ทางขึ้นเมืองคองนะฮะที่ด่านเก็บตังค์โป่งเทียมเนี่ยครับ อันนี้เราไปมองที่แมลง ถ้าพวกนี้โดนสารเคมี โดนไฟเผานะครับมันจะไม่เหลือให้เราเห็นแล้วนะครับพวก อาชันโลงพวกต่อพวกแต่อะไรนี้เป็นปุ่มเทียมฮะที่เจ้าหน้าที่เขาทำให้ ผมบอกโอ้โหดีมากๆเลยฮะ ที่ช่วยเขาในเรื่องของการที่มาหาอาหารอะไรต่างๆนะครับถัดไปอันนี้ ถัดไปเลยครับ อันนี้เห็นไหมฮะมันจะมาดูดออกนะ เพิ่มความแข็งแรงของผึ้งต่อแตนนะแล้วก็เอาไปไว้ที่รังมันนะครับ อันนี้เป็นเห็ดอีกตัวหนึ่งที่เราพัฒนามาแล้วนะครับในเรื่องของการเมื่อก่อนเราเป็นเห็ดป่านะครับทางเหนือเรียกว่าเห็ดจางชาวบ้านเรียกเห็ดจาง แต่ทาง ภาษากลางๆที่เขาเรียกตรงฝนทางอีสานเรียกตรงฝน นี้เราสามารถเลียนแบบธรรมชาติเอามาเพาะเลี้ยงในอาหารวุ้นในเมล็ดข้าวฟ่างเสร็จแล้วเอาลงก้อนเหมือนเห็ดนางฟ้านางรมได้เราจะกระตุ้นให้ออกดอกก็คือให้ออกดอกโดยการที่ แกะถุงทั้งหมดนะครับฝังในดิน นะในปุ๋ยหมักที่ร่วนหน่อยหนึ่งนะครับ ฝังไว้2 อาทิตย์เนี่ย ก้อนทำอยู่ประมาณ40 วัน ได้กินนะฮะตัวนี้อร่อยมากนะฮะ ลดการใช้เนื้อสัตว์เลยในการที่จะไปทำห่อหมกห่อนึ่งอะไรต่างๆแล้วก็เอามาแกงใส่ ถั่วฝักยาวอะไรทั้งนี้นะอร่อยมากครับตัวนี้ผมปีนี้ครับจะเปิดอบรมแล้วก็จะชูตัวนี้ขึ้นมาให้เกษตรกรในเรื่องของ มีรายได้นะครับถัดไปเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นการส่งเสริมให้นักศึกษา ได้มีความรู้เกี่ยวกับ เรื่องของการที่เติมเชื้อเห็ดป่าลงในก้าไม้ เพื่อที่จะ ส่งต่อให้เขาไปบอกให้พ่อให้แม่พี่น้องนะครับในชุมชนต่างๆที่เขากลับไปที่บ้านเขา ว่ามันทำได้นะทำสำเร็จนะครับอันนี้ก็เป็นการบอกนะครับ ถัดไปครับ นี่เป็นป่าของมหาลัยแม่โจ้ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้ผลนะครับก็คือเติมมาแล้ว2 ปี เป็นป่าที่ไม้ยืนต้นอยู่แล้ว นะครับแต่บอกไว้ก่อนว่า ไม่ต่ำกว่า5 ปีนะฮะถ้าเป็นป่าไม้พวกนี้นะครับที่ไม้ยืนต้นแบบนี้ถ้าเราไม่มีการปลูกแซมนะครับ จะใช้เวลาประมาณ5 ปีถึงจะได้ผล นะครับต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับถัดไปเลยครับอันนี้จะเป็นลักษณะของเห็ดตับเต่านะครับซึ่งเป็นไมโครไลซ่าเหมือนกันนะครับ พืชที่เราแนะนำให้ปลูกและโตเร็วนะครับตอนนี้ที่แซงมาจากมะม่วงนะครับขึ้นมาเป็น ว่าลูกสีม่วงนะครับ โตเร็วฮะแล้วรากขยายมากเลย ตัวนี้ฮะที่เชียงราย นะมี2ตายายนะอายุ80กว่านะครับปลูกแค่120ต้นนะครับที่อำเภอพาน นะไม่น่าเชื่อว่ารายได้ของสองตายายนะครับปีหนึ่งนะ มีฤดูเดียวนะแล้วก็เหลือมีนิดหนึ่งประมาณ 300,000 บาทนะครับ อันนี้มีข้อมูลให้นะครับแล้วก็ มีลำไยแถวลำพูนแถวเชียงใหม่ตอนนี้ลำไยก็เริ่มมีปัญหาผมบอกว่าคุณจะเอาแต่ลำไยอย่างเดียวเหรอ ยกตัวอย่าง ตัวนี้ครับเห็ดห้าหรือว่าเห็ดตับเต่าออกครับ ที่ระบบรากถ้าเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วเปลี่ยนการที่ให้มาปลอดภัยจากสารเคมี ได้เลยครับตัวนี้นะครับมีตัวอย่างแล้วนะครับแล้วก็พืชอีกหลายๆตัวอันนี้เป็นภาพยืนยัน ตอนนี้เข้ามาถึงในบ้านเราเลยนะครับสองภาพล่างนะครับที่ผมยืนอยู่กับคู่กับ พี่ผู้หญิงอยู่นี่คือนะครับ ถ้าเรารู้จักดอกพุดซ้อนนะครับ ที่ดอกหอมๆอะดอกขาวอะ เห็ดตับเต่าออกนะครับ ในบ้านเราแล้วนะครับเพียงแต่เอาเชื้อเห็ดตัวนี้ไปเติม ที่ระบบราก นะครับถัดไปเลยครับนะฮะ อันนี้คือ เป็นภาพยืนยันที่เชื้อเห็ดที่ไปติดรากที่ไปเกาะรากของแต่ละชนิดนะ อันนี้เห็ดเผาะ เราใส่ถุงไว้แล้วก็ต้นกล้าใส่ถุงไว้ประมาณ6 เดือนนะบางครั้งก็7-8 เดือนอะไรต่างๆเราซูมเข้ามาแล้วเสร็จแล้วแกะมานะครับถ่ายรูปออกมาเชื้อเห็ดไมโครไรซาจะติดรากไปแบบนั้น นะครับถ้าปิดเยอะๆนะครับก็จะเป็นลักษณะไม่ใช่เป็นโรคนะครับ นะแล้วมันพึ่งพากันนะครับก็หมายถึงว่าเชื้อเห็ดขออาศัยเกาะไว้นะครับ นะไปอยู่ระหว่างเซลล์บ้างอะไรบ้างนะเกาะรอบรากอยู่นะครับ เพื่อที่จะขอพวกอาหารนิดหนึ่งนะครับเสร็จแล้วเชื้อเห็ดตัวนี้ ก็จะไปย่อยธาตุอาหารต่างๆพวกฟอสฟอรัสพวกอะไรต่างๆที่อยู่กับดินเนี่ยซึ่งรากพืชไม่สามารถที่จะดูดไปใช้ได้นะครับกับให้ต้นไม้ไปใช้ได้ครับแล้วตัวข้างบนตรงนะครับที่มีลูกกลมๆเหลืองนั่นคือเชื้อเห็ดตับเต่านะครับอันนี้ที่ติดรากของ ต้นหว้านะครับ
ปะกันในเดือนเมษายนครับ3เดือนผ่านไปเรียบร้อยสำหรับปี 2566 นี้นะครับเข้าสู่เดือนแห่ง อากาศที่ฮ้อนที่สุดนะครับเมษายนนี่สุดๆละนะครับและเป็นเดือนแห่งการมีประเพณีอันดีงามอันนี้คือสงกรานต์หรือปีใหม่เมืองนะครับมันเป็นวิธีเดิมดั้งเดิมเนาะเปิ้นจะมีเองก็วิธีการดับฮ้อนนะฮะก็มีสงกรานต์ขึ้นมาเนี่ยโอ้ยง่ายเนาะตามวิถีชาวบ้านตามวิธีกันกลายเป็นประเพณีปฏิทินของ โลกไปละนะครับใครๆเข้ามาแอวมาเล่นน้ำบางที่บางแห่งฮ้องเขาว่าอะไรก็สงครามน้ำนี่นะครับก็คูเมืองเชียงใหม่เป็นไฮไลท์สำคัญนะ13 14 15ก็ว่ากันไปครับปีใหม่เมืองมาแหมแล้วปีใหม่แก้วมาฮอดมาเติงเองนะครับเนาะอ่ะวันนี้ขอบคุณนักๆกำนึงนะครับลาไปก่อนเนอร์อยู่ดีมีสุขกันทุกผู้ทุกคนครับดูแลสุขภาพกันด้วยสวัสดีครับ
ป้อแต่เจ้านะดูทีวีนี่อย่างนี้กับข่าวไฟป่าหมอกควันอากาศก็บดีทำให้การท่องเที่ยวบ้านเฮาบดีไปตอย
น่ากะ หูก่อปัญหาไฟป่าหมอกควันส่วนมาก มีสาเหตุจากการเผาในที่โล่ง และการเผาเพื่อเตรียมพื้นที่ทางการเกษตร ซึ่งในปีนี้หันว่าจังหวัดเชียงใหม่ได้กำหนดให้พื้นที่ป่ากู้แห่ง เป็นเขตควบคุมไฟป่า รวมทั้งใช้ระบบควบคุมการเผาผ่านระบบไฟดีด้วยนะ ใครมีความจำเป็นต้องเผาวัชพืชในพื้นที่เกษตร ต้องขออนุญาตผ่านระบบนี้ เพื่อจองการบริหารจัดการเชื้อเพลิงด้วยนะ
แล้วจะต้องขออนุญาตได้จากที่ไหนพ่องเนี่ย
แจ้งขออนุญาตได้ที่องค์การบริหารส่วนตำบลในพื้นที่ หรือมีข้อสงสัยสอบถามได้ที่ศูนย์บัญชาการแก้ไขปัญหาไฟป่าจังหวัดเชียงใหม่ โทร 053-112-808 กู้วันเวลาราชการที่สำคัญถ้าบ่จำเป็นก็บ่ควรเผา เพื่อเป็นการลดการเกิดปัญหาไฟป่าหมอกควัน เพราะ1คนเผา100คนอิด เสียทรัพยากรป่าไม้ ส่งผลกระทบต่อสุขภาพ
สถานีวิทยุมก.วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
วันนี้เราจะใกล้กัน